สวัสดีครับ Daddy Tip ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้อมไม้กัน บานนี้ก็จะเป็นประตูไม้มะฮอกกานีนะครับ ซึ่งซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้เลยไม่ได้มีการเคลือบอะไรทั้งสิ้น แค่ใส่เรียบนะครับผม ขั้นตอนแรกเราเอาเทปกันรอยมาปิดส่วนที่ไม่ต้องการให้โดนสีเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้กระดาษทรายมาลูบให้ทั่วประตูเลยนะครับ ซึ่งประตูที่เราซื้อแต่ละที่คุณภาพก็จะไม่เหมือนกัน บางทีเสี้ยนมาอย่างเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อประตูที่เขาแบบใส่เรียบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ขัดไม่ต้องเยอะนะครับผม แล้วก็เก็บพวกขอบๆที่มันเป็นขุยๆอย่างนี้นะครับ เก็บออกให้หมดก่อน ซึ่งกระดาษทรายเราอาจจะใช้เบอร์สามก็ได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะทาประตูของเราควรต้องสะอาดแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีเครื่องเป่าลมก็เป่าไปก่อน แล้วก็ควรจะใช้ผ้าหมาดเช็ดด้วยเช็ดให้รอบทั้งประตูเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีให้มันแห้งก่อน แล้วค่อยมาทากันนะครับผม แล้วพวกที่เป็นรอยแตกหรือรูหรือร่องต่างๆที่อยู่บนเนื้อไม้นะครับ เราอาจจะใช้เป็นสีโป๊ไม้นะครับในการโป๊เข้าไปก่อน ถ้าเพื่อนๆใช้ประตูไม้หลังจากที่ติดตั้งแล้วเราควรจะย้อมไม้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าหน้าฝนแล้วฝนตกเนี่ยไม้เขามีโอกาสที่จะบวมได้นะครับ แล้วจากนั้นเราอาจจะเกิดปัญหาปิดประตูไม่ลงนะครับผม แล้วตอนที่ wood filler แห้งแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายมาลูบอีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นรองพื้นนะครับผม ซึ่งจริงๆย้อมไม้เนี่ยเราทาย้อมไม้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่ารองพื้นก็จะช่วยให้ย้อมไม้ติดทนนานมากขึ้น แล้วก็ลดการที่ไม้เป็นเสี้ยนหลังทาด้วยนะครับผม ในการทาถ้าเป็นไม้ชิ้นเดียวกัน ให้เราทาไปทางเดียวกันนะครับ อย่างเช่นไม้ชิ้นนี้ผมทาเป็นแนวตรง ผมก็จะตรงอย่างเดียวเลย ถ้าไม้ชิ้นนี้เป็นแนวขวาง ผมก็จะขวางอย่างเดียว ทั้งนี้เพื่อให้รอยแปรงไปในทางเดียวกัน แล้วก็อย่าลืมประตูมีหกด้าน ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านบน ด้านล่าง เราต้องทาทุกด้านเลยนะครับ ทั้งนี้การทาย้อมไม้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ไม้บวมน้ำตอนที่ถ้าเกิดว่าฝนตก หรือว่าโดนน้ำนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นประตูภายนอกเนี่ยเราสมควรจะทำนะครับ หลังจากทาเรียบร้อยแล้วเราต้องรอประมาณ ยี่สิบ นาทีให้มันแห้งก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทาตั้งแต่ข้างบนลงไปข้างล่าง เราก็แทบจะมาทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับผมหลังจากทาข้างล่างเสร็จ ซึ่งถ้าเพื่อนๆลองจับดูที่เนื้อไม้หลังจากที่เราทารองพื้นเราแห้งเรียบร้อย ตรงบางช่วงเนี่ยเราอาจจะรู้สึกถึงเสี้ยนไม้นะครับผม เพราะว่าตรงเนื้อไม้เนี่ยเวลาที่มันโดนพวกน้ำยาพวกนี้ขึ้นมามันอาจจะแบบเหมือนกับดีดขึ้นมานิดนึงนะครับ ซึ่งเราต้องกำจัดมันด้วยการใช้กระดาษทรายลูบมันอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการลูบเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การขัด หลังจากลูบแล้วเราลองเอานิ้วสัมผัสดู ถ้าเกิดว่าพื้นผิวเรียบแสดงว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ยังรู้สึกสักๆอยู่แล้วก็ลูบต่อ ซึ่งขั้นตอนในการทารองพื้นแล้วก็ขั้นตอนในการลูบเก็บเสี้ยนก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ มันจะทำให้ตอนที่เราทาสีย้อมไม้เนี่ยทาได้สะดวกกว่า แล้วก็ผลงานก็จะสวยกว่านะครับ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เป่าฝุ่นแล้วก็ใช้ผ้าหมาดเช็ดรอบๆประตูให้หมดแล้วก็ปล่อยให้แห้ง ก่อนที่เราจะไปขั้นตอนต่อไป ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทาสีย้อมไม้นะครับ ผมก็จะใช้สีย้อมไม้แบบเคลือบใสโดยที่ไม่มีสีของไม้นะครับผม เพราะว่าสีย้อมไม้เนี่ยเขาก็จะมีสีให้เลือกนะครับ เป็นสีไม้สัก สีไม้เต็ง สีไม้แดงอย่างนี้นะครับผม ซึ่งสีย้อมไม้เขาจะอยู่ในน้ำมันนะครับ เราต้องมากวนมันก่อน แต่ของผมอยากจะเคลือบใสอย่างเดียวเพราะว่าอยากจะได้สีไม้เดิมให้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้เราใช้แปรงขนกระต่ายเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าขนมันหลุดบ่อยนะครับ เราอาจจะเอากาวร้อนมาหยอดตรงโคนก่อนนะแต่จะดูว่ามันจะช่วยป้องกันการหลุดของเส้นขนหรือเปล่านะครับ การทาสีย้อมไม้ก็จะทาเหมือนกับการทารองพื้นเลยนะครับ ก็คือทาไปในทางเดียวกันของไม้แต่ละชิ้นนะครับ แล้วก็การทาสีย้อมไม้เราอย่าจุ่มให้มันชุ่มเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้ามันหยดแล้วไปโดนไม้ชิ้นล่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นรอยหยดของสีย้อมไม้นะครับผม เราจุ่มพอดีพอดีแล้วเราก็ทาไปทีละชิ้น ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นประตูไม้ที่อยู่ภายนอกที่มีโอกาสโดนฝนเนี่ย การทาสีย้อมไม้ก็จะช่วยป้องกันความชื้นไม่ให้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อไม้ทำให้ไม้ของเราไม่พองนะครับ แล้วก็จะช่วยป้องกันรังสี ยู วี ทำให้ไม้ของเราสีไม่ซีด แล้วก็ป้องกันพวกแมลงที่จะมากินไม้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามวิธีที่ผมแจ้งข้างต้นที่มีการทารองพื้นแล้วก็พวกรูปเก็บเสี้ยนต่างๆ ตอนที่ทาสีย้อมไม้เพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่ามันทาง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม เราจะรู้สึกว่าทาแล้วมันลื่นแปรงมากๆเลย พอเราทาแล้วมันลื่นแปรงมากๆเนี่ย เราก็จะทาเสร็จเร็ว แล้วผมว่าการหยอดกาวร้อนที่โคนของขนแปรงก็ช่วยได้เลยนะครับผม ตอนนี้เท่าที่ทามาเนี่ย ก็มีหลุดบ้างแต่ก็ค่อนข้างน้อยเลยนะครับ ให้เราทาอย่างน้อยสามเที่ยว หลังจากทาเที่ยวหนึ่งเนี่ยให้เรารอให้มันแห้งเลยอย่างน้อยสี่ชั่วโมง โอเค หลังจากที่ทาเสร็จไปรอบหนึ่งแล้วระหว่างรอเนี่ยเราก็ต้องเอาเครื่องมือมาแช่ทินเนอร์เอาไว้นะครับผม ซึ่งทินเนอร์เนี่ยเราก็ต้องดูตามเบอร์ให้ตรงกับที่สีเขาแนะนำนะครับ อย่างเช่นสีย้อมไม้ตัวนี้เขาบอกว่าต้องใช้คู่กับทินเนอร์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า ซึ่งทินเนอร์นี้นอกจากจะใช้ล้างเครื่องมือนะครับ เรายังใช้ผสมกับสีย้อมไม้เพื่อให้มันลื่นขึ้นได้ด้วยนะครับผม ถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องทาตอนที่อากาศมันร้อนๆเนี่ย สีย้อมไม้มันจะหนืดง่ายนะครับ แล้วก็ผสมทินเนอร์ไปประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการผสมทินเนอร์ก็จะทำให้สีย้อมไม้ซึมเข้าเนื้อไม้ได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าปกติผมก็จะไม่ผสมเพราะว่าอยากจะให้ฟิล์มมันหนาๆหน่อยนะครับ หลังจากผ่านมาสี่ชั่วโมงแล้วก็มาทารอบสองนะครับ ซึ่งเราทำเหมือนกันเลยก็คือการเอากระดาษทรายลูบก่อน ถ้าเกิดว่ามันยังเหนียวอยู่เราห้ามเอากระดาษทรายลูบนะครับผมเดี๋ยวมันจะเละนะครับ เหมือนเดิมคือตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันมีเสี้ยนนะครับ แล้วก็ ลูบมันออก หลังจากลูบแล้วเราก็เอาผ้าหมาดมาเช็ดฝุ่นออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนแล้วเราค่อยทาย้อมไม้อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ทาย้อมไม้เหมือนเดิมเลยนะครับ การทาสีย้อมไม้ถ้าเลือกได้เราควรจะทาในร่มแล้วก็ทาตอนอากาศเย็นหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปทากลางแดดหรือว่าทาตอนอากาศร้อนๆ เราจะทายากกว่า เพราะว่าสีมันจะเหนียวนะครับ หลังจากเมื่อคืนทิ้งไว้ทั้งคืนแล้วผมเอากระดาษทรายมาลูบเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทารอบสามกัน ซึ่งการทาย้อมไม้ปกติแล้วควรจะทาทั้งหมดสามรอบเพื่อให้ฟิล์มของสีย้อมไม้มันหนาพอที่จะปกป้องเนื้อไม้ได้นะ ถ้าเราทาตามที่ผู้ผลิตเขาแนะนำมันก็จะมีอายุการใช้งานประมาณห้าปีขึ้นไปนะครับ และรอบสุดท้ายเราควรจะต้องเน้นนิดนึงนะครับ อย่าให้มีหยดของพวกสีย้อมไม้เนี่ยมากองกันอยู่ตามขอบๆหรือว่าตามตรงจุดที่เราทานะครับผม เพราะว่า เราก็ต้องมานั่งขัดอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่ามันมีไปกองอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีจริงๆเราก็ยังพอแก้ได้นะครับ โดยการขูดมันออกแล้วก็เอากระดาษทรายขัดให้เรียบ เช็ดให้เรียบร้อย แล้วก็เอาสีย้อมไม้มาทาอีกทีหนึ่ง มันจะมีตามขอบๆครับที่สีมันชอบไปกองกัน เพราะฉะนั้นเราอย่าจุ่มสีย้อมไม้ให้มันชุ่มเกินไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆทาไป ระหว่างที่เราทาไปเราอาจจะลองส่องๆดูกับแสงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทาสีใสแล้วเราไม่รู้ว่ามันปิดหมดหรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าส่องกับแสงเนี่ยเราจะรู้นะครับ ก็คือถ้าพื้นที่ไหนที่แสงสะท้อนออกมาแสดงว่าทาแล้ว ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีแสงสะท้อนออกมาก็แสดงว่าเราอาจจะพลาดตรงจุดนั้นนะครับผม หลังจากรอบสามแห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับสีย้อมไม้ตัวนี้เวลาที่เราสัมผัสไปเนี่ยเรายังรู้สึกถึงเนื้อไม้อยู่นะครับผม ซึ่งเขาก็จะมีสีย้อมไม้อีกแบบที่เป็นการเคลือบไปเลยนะครับ เวลาจับเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนจับเป็นแบบพลาสติกอะไรอย่างนี้ที่มันเคลือบอยู่บนเนื้อไม้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้เรายังรู้สึกถึงเนื้อไม้อยู่นะครับ มันจะเป็นแบบซึมเข้าไป แต่ว่ามันก็จะมีชั้นบางๆที่คลุมอยู่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ถ้าที่ผมต้องการก็คืออยากให้เนื้อไม้เนี่ยมีสีเข้มขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ยังจับเป็นเนื้อไม้อยู่นะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าตรงกับความต้องการเลย ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งประตูไม้เราควรจะต้องทาสีย้อมไม้ด้วย เราจะได้ใช้นานๆนะครับ แล้วก็ผมหวังว่าวิธีการในคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผม ผม Daddy's Tips ครับ สวัสดีครับ